คลิปนี้นะคะเป็นดวงความรักของคนโสดนะคะ โสดจริงจังนะคะ โสดไม่มีคนคุยนะคะ โสดไม่มีใครเลยนะคะ จริงจังที่สุดนะคะ ของ ชาวราศีพิจิกนะคะ คนโสดชาวราศีพิจิกนะคะ เดือนมีนาคม 2566 นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงกับทุกคน ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ ขอดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ หรือว่าเพื่อการบันเทิงก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ความรักคนโสดนะคะ ชาวราศีพิจิกในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูไพ่ตัวตนของคุณกันก่อนนะคะ ไพ่ตัวตน อ้าว <laughs> ขออนุญาตนะคะ ไพ่ตัวตน เดี๋ยวไม่ได้ลุ้น เดี๋ยวไม่ได้ลุ้น ไพ่ตัวตนนะคะ แล้วก็ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ อดีตนะคะ อนาคตนะคะ ไพ่เมื่อกี้เห็นแล้วเนาะ ไพ่ตัวตนของคุณนะคะ ไพ่ The Strength คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่แกร่งนะคะ คุณอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะ อ๋อ หมายถึงว่ามีลักษณะนะคะที่เก่งที่แกร่งนะคะ มีปัญหาอะไรคุณสามารถที่จะเอาอยู่ สามารถสยบนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ The Moon คุณมีความคิดมาก คุณวิตกกังวลในเรื่องของความรักนะคะ คุณถึง ยังไม่กล้าที่จะมีใครนะคะ เดี๋ยวขอไพ่ขยายนะคะ เดี๋ยวจะน้อยใจเห็นราศีอื่นได้ไพ่ขยาย ไพ่ขยายเป็นไพ่ The Lover นะคะ คุณอาจจะเจอคนถูกใจนะคะในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าคุณก็ยังมีความเครียดความวิตกกังวลอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์ ว่าเขาจะจริงจังจริงใจไหมนะคะ จริงใจกับคุณมากแค่ไหน จริงจังกับคุณมากแค่ไหนนะคะ คุณยังมีความวิตกกังวลอยู่นะคะ ไพ่ อดีตนะคะ อดีตคุณมีความระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์มากนะคะ คุณยังไม่กล้าที่จะมีใครนะคะ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็จะโสดนานหน่อย แต่ว่าก็จะ ไม่นานเท่าไพ่ The Hierophant นะคะ อันนั้นนานจริงๆนะคะ ไพ่ The Hermit นี่คือความระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของความรักยังไม่ผลีผลามเข้าไปนะคะ ดูดูอยู่นะคะ ศึกษาดูใจนะคะ ให้นานๆนะคะ ไพ่สรุปนะคะ สรุป The Devil ว้าว มาต่อกับไอ้นี่เลยอ่ะ The Hermit ซึ่งตรงข้ามกันเลยนะคะ The Devil ก็คือความรักความคลั่งไคล้นะคะ ความคลั่งรักอย่างมาก ความรักมากนะคะ หลงมากเลยนะคะ ไพ่ The Devil นะคะ ขอไพ่ขยายนะคะ คุณหวังที่จะให้ความรักครั้งนี้นะคะ เป็นไปในทางที่ดีนะคะ ขอให้มีความรักที่เป็นไปได้นะคะ ที่ยืนยาวนะคะ The World เห็นไหมคะ ความรักครั้งนี้นะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ จากที่คุณนะคะ เครียดอยู่ วิตกกังวลอยู่นะคะ แต่อนาคตนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลง หมุนเวียนเปลี่ยนไปไปในทางที่ดี คนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษากับคุณก็ได้นะคะ ยังไงขอให้ชาวราศีพิจิกนะคะ สมหวังในความรักนะคะ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆ ค่อยๆตัดสินใจก็ได้นะคะ ยังไงขอให้สมหวังมีความรักที่ดีรักที่ซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้แม่หมอด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ